พยายามเล่าเจอลุงพลเดินทางลงจากเขาและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่ไม่กล้าพูดเพราะกลัวลุงพล เปิดตัวพยานปากสำคัญเจอลุงพลเดินลงจากเขาที่พบศพ ทางด้านนานนานาภาเชื่อชื่อคนตาชื่อคุณตาเพื่อเพื่อนบ้านและกล่าวว่าตอนนั้นกลายหลายคนสงสัยลุงพลมากเพราะตอนแรกๆที่เจอศพลุงพลเจอศพนะลุงพลเป็นคนบอกเองเลยว่าน้องมาน้องจากไปน่าจะคาดคาดขาดน้ำและให้ให้เจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบปิดปิดทางของออกปิดทางเขาออกและหมู่บ้านเลยในตอนนั้นในตอนนั้นทุกคนตกใจหมดว่าทำไมลุงพลถึงรู้ว่าจากไปเพราะอะไรและตั้งตั้งสติได้เร็วมากเหมือนเหมือนคนที่รู้รู้ทุกอย่างว่าเป็นคนทำทั้งนี้เรื่องราวที่พยายามพยายามหลายคนที่คอยเคียงข้างหลังกังวลว่าถ้าลุงพล